ไปดูพื้นที่ตอนบนกันหน่อยค่ะ ชาวบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ได้ใช้ถนนที่ถูกน้ำท่วมเป็นที่เล่นน้ำ หลังจากที่ถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านนั้นถูกน้ำท่วมตัดขาดยาวกว่า สอง กิโลเมตร สถานการณ์น้ำที่จังหวัดนครสวรรค์ก็ยังคงท่วมขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดระดับน้ำจากตำบลบางเคียน อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือและพื้นที่การเกษตรขยายวงกว้างเพิ่มขึ้น ทำให้ถนนที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านบางเคียน บ้านลาด อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ถูกน้ำท่วมระดับน้ำสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตร ระยะทางยาวกว่า สอง กิโลเมตรชาวบ้านไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้ตามปกติได้แล้วนะคะ ขณะที่ทางด้านนางกาญจนาคุ้มสิริชาวบ้านหมู่ สิบสี่ ตำบลบางเคียน อำเภอชุมแสง เปิดเผยว่าพื้นที่ตำบลบางเคียนนั้นได้เป็นพื้นที่รับน้ำจากแม่น้ำยมจังหวัดพิจิตร ในขณะนี้มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะคะ ถนนที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านบริเวณหมู่ที่ สิบสาม ก็ถูกน้ำท่วมขังทำให้บริเวณถนนนั้นมีชาวบ้านค่ะใช้เป็นจุดพักผ่อนมาเล่นน้ำคลายร้อน โดยจะมีเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นับร้อยนะคะ ไปเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันก็จะมีบรรดาร้านค้าต่างๆค่ะ มาขายอาหารเครื่องดื่มกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครสวรรค์ขณะนี้นะคะ มีพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม บริเวณที่ลุ่มริมแม่น้ำจำนวน ห้า อำเภอ สิบหก ตำบล เจ็ดสิบสี่ หมู่บ้าน ราษฎรได้รับผลกระทบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ครัวเรือน ในขณะที่สถานการณ์ของแม่น้ำทุกสายนั้นก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ